สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะมาดูในส่วนของเรื่องกฎสัดส่วนคงที่เนาะ เรื่องนี้ง่ายๆนะคะ อันดับแรกเนี่ยคือเราต้องรู้ก่อนว่ากฎสัดส่วนคงที่เนี่ยหมายความว่าไง มันจะกล่าวถึงอัตราส่วนที่ สารที่เป็นสมการปฏิกิริยาเคมีอะค่ะ เขาบอกว่าอัตราส่วนมันจะมีค่าคงที่เสมอเนาะ เช่น อ่าเนี่ยดูเลย คาร์บอน สิบสอง ออกซิเจน สิบสอง ใช่ไหม รวมเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ สี่สิบสี่ ถ้าใช้คาร์บอนน้อยกว่า สิบสอง ออกซิเจนก็น้อยกว่า สิบสอง ตามลำดับไล่ไปตามอัตราส่วนของมันเนาะ ทีเนี้ยเนื้อหาประเด็น คอนเซปต์อะง่าย แต่ว่าเราก็มาดูโจทย์เยอะๆเพื่อที่จะได้ทำได้ มัน มันพลิกแพลงได้หลายอย่างนะคะ อันดับแรกเนี่ยคือเราก็ ต้องเขียนสมการขึ้นมาก่อน แบบแรกก็คือหาสัดส่วนของธาตุในสารประกอบในสมการเคมีนะคะ เขาบอกว่าในน้ำประปาใช่ไหม อันนี้หนูอ่านโจทย์นะ หนูอ่าน หนูอ่านโจทย์ หนูลองทำ แล้วก็ แล้วก็ลองมาดูที่ครูเฉลยนะคะ น้ำประปา สาม ลิตร เติมซิลเวอร์ไนเตรตลงไปเกิดตะกอนขุ่นขาวเล็กน้อย หลังจากเติมซิลเวอร์ไนเตรตมากเกินพอจะไม่เกิดตะกอนอีก แล้วก็กรองตะกอนออกทำให้แห้ง เอาตะกอนนะ ไปชั่งได้น้ำหนัก สามจุดศูนย์หนึ่ง กรัม เขาถามว่าในการทดลองนี้มีอนุภาคคลอไรด์อยู่กี่กรัมในน้ำประปา หนึ่ง ลิตร อันนี้ สามจุดศูนย์หนึ่ง กรัมเนี่ยต่อน้ำประปา สาม ลิตร อันดับแรกเนี่ยคือเราก็ต้องรู้ว่าเอาซิลเวอร์ไนเตรตใช่ไหมไปใส่ในในน้ำประปา ใช่ปะไปใส่ในน้ำประปา ซึ่งในน้ำประปามันมีคลอรีนอยู่แล้ว ดังนั้นผลิตภัณฑ์ที่ได้ในเรื่องนี้นะคะ เราจะสนใจแต่ตะกอนนะ โอเค ดังนั้นผลิตภัณฑ์ที่ได้มันย่อมเป็นซิลเวอร์คลอไรด์อยู่แล้ว ซึ่งซิลเวอร์คลอไรด์มันก็จะมีอะไรบ้าง มันก็จะมีซิลเวอร์ไอออนใช่ปะคะ กับคลอไรด์ไอออนนะ เขาบอกว่าไอตัวที่ชั่งได้เนี่ย คือตะกอนเนี่ยมันคือ สามจุดศูนย์หนึ่ง กรัม ใช่ปะคะ แล้วเราอยากรู้ว่า เราอยากรู้ว่าอะไร เราอยากรู้ว่ามีคลอไรด์กี่กรัม ตรงนี้คือหาอัตราส่วนคง หาอัตราส่วนและเป็นกฎ เป็นกฎสัดส่วนคงที่ หนูก็หารด้วยมวลโมเลกุลของทั้งสองอัน คือตรงนี้เขาอยากรู้เป็นกรัม หนูก็หารมวลโมเลกุล อันนี้มันให้มาเป็นกรัมอยู่แล้วก็หารมวลโมเลกุล มวลโมเลกุลของซิลเวอร์คลอไรด์คือ หนึ่งร้อยสี่สิบสามจุดห้า มวลโมเลกุลของคลอไรด์ไอออนเฉยๆคือ สามสิบห้าจุดห้า ดังนั้นมันก็จะได้กรัมตรงเนี้ยมาเท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า กรัม ต่อน้ำ หนึ่ง ลิตร ตอบได้เลยไหม ไม่ใช่ เพราะอันนี้คือต่อน้ำเท่าไหร่ ต่อน้ำ สาม ลิตร ดังนั้นคลอไรด์ในน้ำ หนึ่ง ลิตร ก็จะเป็นแค่ ศูนย์จุดสองห้า นะคะ ศูนย์จุดสองห้า กรัมต่อลิตร นะ ประมาณนี้ง่ายๆ โอเค ลองดูข้อต่อไป นำเหรียญเงินค่ะหนัก ห้าจุดสามสอง กรัม ไปละลายในกรดไนตริก แล้วเติมโซเดียมคลอไรด์ลงไป ได้ตะกอน เจ็ดจุดสองศูนย์ กรัม เหรียญเงินนั้นมีความบริสุทธิ์ร้อยละเท่าไหร่ คือหนูก็ต้องรู้ก่อนว่าตะกอนที่ได้คือตะกอนของอะไร มันคือเหรียญเงินใช่ไหม เติมโซเดียมคลอไรด์ เติมโซเดียมคลอไรด์ลงไป เหรียญเงินก็คืออะไรอ่ะ เงินก็คือ silver ใช่ปะ แสดงว่าตะกอนมันก็คือตะกอนของ silver คลอไรด์เหมือนเดิมเลย ก็ได้ silver ไอออนกับคลอไรด์ไอออน เขาบอกอะไรมาบ้าง เขาบอกว่าตะกอนตรงนี้หนักเท่าไหร่ ตะกอนหนัก เจ็ดจุดสอง กรัม ใช่ไหมคะ เขาอยากรู้ว่าเงินมีเงินบริสุทธิ์ร้อยละเท่าไหร่ หนูก็ต้องหาให้ได้ว่าจากตะกอนซิลเวอร์คลอไรด์ เจ็ดจุดสอง กรัมอะมีเงินอยู่เท่าไหร่ เนาะ ก็หารมวลโมเลกุลอันนี้ก็คือ หนึ่งร้อยแปด อันนี้ก็คือ หนึ่งสี่สามจุดห้า ก็จะได้น้ำหนักของ ของ silver ตรงนี้มาคือ ห้าจุดสี่ แสดงว่าเรารู้ว่าเหรียญตรงเนี้ยนะ มี มีเงิน มีเงินที่เป็น silver อ่ะ ห้าจุดสี่ กรัม เหรียญ ห้าจุดแปดสอง กรัม มีเงิน ห้าจุดสี่ กรัม หาความบริสุทธิ์หนูก็หาอะไร หาเปอร์เซ็นต์ความบริสุทธิ์ก็เอาเปอร์เซ็นต์ของเงิน หาร น้ำหนัก น้ำหนักรวม น้ำหนักของ น้ำหนักของสารผสมอะ น้ำหนักของ คือมันเป็นเหรียญเงินใช่ไหม แต่เรา เราก็รู้ว่าในเหรียญเงินทั้งเหรียญนั้นนะมันไม่ใช่เป็นเงินอย่างเดียว เราก็เอา เวลาเราหาอัตราส่วนว่าเราอยากรู้ว่ามีเปอร์เซ็นต์ของเงินเท่าไหร่ ก็คือเอาเงินจริงๆ น้ำหนักของเงินจริงๆที่มีหารด้วย หารด้วยน้ำหนักของทั้งก้อนอะของสารผสมคูณด้วยหนึ่งร้อย นะคะ ก็จะได้มาเป็น เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ข้อสาม นำโลหะทองแดงหนัก สองจุดห้าสี่ ละลายในกรด ละลายหมดแล้วเทลงน้ำเพื่อให้สารละลายเจือจาง ผ่านแก๊ส แล้วก็ลงในสารละลายนี้จนได้เกิดปฏิกิริยาสมบูรณ์ ตะกอนคอปเปอร์ซัลไฟด์ที่เกิดขึ้น ประกอบด้วยกำมะถันหนักกี่กรัม เขาบอกอยู่แล้วว่าตะกอนคือคอปเปอร์ซัลไฟด์ ซึ่งอยากรู้ว่ากำมะถันหนักกี่กรัมใช่ไหม ก็เป็นอย่างนี้ได้เลย โอเคปะ แล้วเราอะรู้ว่าคอปเปอร์ คอปเปอร์มันคือเอาทองแดงไปละลายไปผ่านนู่นนี่นั่นใช่ไหม สุดท้ายได้ตะกอนคอปเปอร์ซัลไฟด์มา แสดงว่าทองแดงของตรงเนี้ยมันก็ต้องเท่ากับทองแดงที่เราใส่ลงไป คือ สองจุดห้าสี่ กรัม ซัลเฟอร์อยากรู้ว่ามีกี่กรัม หาร กรัมอันนี้ก็หาร มวลโมเลกุล อันนี้ให้น้ำหนักมาก็หาร มวลอะตอมเนาะ อันนี้กรัมก็จะได้เท่ากับ หนึ่งจุดสองแปด กรัม โอเค ต่อไปอันนี้ถ้าเป็นให้ข้อมูลมา เผาน้ำระเหย น้ำระเหยสองรอบ เนาะ แล้วก็ให้น้ำหนักมา เขาถามน้ำหนักของตัวเนี้ย ของ ของตรงเนี้ย ว่าหนักกี่กรัม คือน้ำหนักตรงเนี้ยที่เขาให้มาเป็นน้ำหนักที่บวกภาชนะใช่ไหม โซเดียมคาร์บอเนตตรงนี้คือโซดาแอชนะ เขาให้มาอันนี้คือ N น้ำ N ต้องมีค่าอยู่ระหว่าง ศูนย์ถึงสิบ โอเค ทีนี้นะ ถ้า ถ้าสมมุติอะ เรา เราลองลบน้ำหนักดีๆอะ คือเราลองลบน้ำหนักดีๆนะ อันเนี้ย ห้าจุดห้าแปด ใช่ป่ะ สิบน้ำอ่ะ คือ ห้าจุดห้าแปด ถ้าไม่มีน้ำเลยอ่ะ มันจะเท่าไหร่อ่ะ มันจะคือ ศูนย์จุดเก้า ป่ะ มันก็คือเอา ห้าจุดห้าแปด ลบ ลบ ศูนย์จุดศูนย์ เออ ลบ สี่จุดหกแปด มันก็คือเท่ากับ สิบ น้ำอะ มันคือ ศูนย์จุดเก้า ทันไหม คือเราไม่รู้ภาชนะหนักเท่าไหร่ เราไม่รู้โซดาแอชหนักเท่าไหร่ แต่เรารู้ว่าถ้ามันเป็นอย่างเงี้ย บวกด้วย สิบ น้ำมันหนักเท่าเนี้ย แต่ถ้ามันเป็นแค่ภาชนะบวกสารเฉยๆอะ ไม่มีน้ำมันหนักเท่านี้ แสดงว่าลบกัน น้ำหนักที่ลบกันเป็นน้ำหนักของน้ำ แสดงว่าน้ำ สิบ น้ำ สิบ น้ำ เท่ากับ ศูนย์จุดเก้า อันนี้ลบมากี่น้ำไม่รู้อะ แต่ว่าลบมาแล้วได้ ศูนย์จุดสามหก ข้อนี้นะ ถ้าเป็นครูนะ ครูจะไม่คิด เขาถามน้ำหนักของตัวเนี้ยที่ใช้ในการทดลองนะกี่กรัม คือน้ำอย่างเดียวอะ เด็กๆน้ำอย่างเดียวมันก็คือ ศูนย์จุดเก้า แล้วไหม แล้วเขาถามก้อนเนี้ย มันจะหนัก ศูนย์จุดเก้า พอดีมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วอะ หนักน้อยกว่า ศูนย์จุดเก้า เป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว ดังนั้นข้อนี้ครูตอบข้อนี้ได้เลย ทันปะ โอเค แต่ถ้าใครอยากคิด อ่ะ อยากคิดก็ อยากคิดก็ลองคิดดูได้เหมือนกัน สิบน้ำ ใช่ไหม โอเค ใส่อะไร อันนี้รู้ว่าหนัก ศูนย์จุดเก้า ใช่ปะ แล้วก็ใส่ ใส่น้ำหนักมวลโมเลกุลของมันไม่ใช่ สิบแปด แล้วนะ เพราะมันคือ สิบ น้ำ มันคือ หนึ่งร้อยแปดสิบ อยากรู้ก้อนนี้ว่าหนักกี่กรัม ใส่มวลโมเลกุลทั้งหมดก็คือ สองร้อยแปดสิบหก นะคะ ก็จะได้น้ำหนักมาเป็น หนึ่งจุดสี่สาม กรัม แป๊บนึงนะ โอเค ต่อไป ข้อห้า หา n ใน ใน ในเนี้ยที่ได้ว่าเท่าไหร่ อันเนี้ยเทียบบัญญัติไตรยางศ์ได้เลยว่า เทียบบัญญัติไตรยางศ์ได้เลยว่าอะไรว่า ถ้าน้ำสิบเป็นไง ถ้าน้ำสิบแสดงว่ามันหายไปเท่าไหร่ หาย ศูนย์จุดเก้า ใช่ไหม หาย ศูนย์จุดเก้า กรัมอ่ะ คือน้ำสิบ คือสิบน้ำ เขา แล้วเรา แล้วเรารู้ว่ามันหายเท่าไหร่อยู่แล้วอะ เราก็ดูว่ามันจะเท่ากับกี่น้ำ n ตรงเนี้ย n ตรงนี้มันคือหายไปเท่าไหร่ น้ำหนักมันลดลงไป ศูนย์จุดสามหก ใช่ป่ะ แสดงว่าถ้าหาย น้ำหนักมัน น้ำหนักมันหาย น้ำหนักมันหายไป ศูนย์จุดสามหก กรัม มันก็จะได้เท่ากับ สี่ น้ำ แค่นี้เองง่ายๆ โอเค ต่อไป ผงซักฟอกหนัก หนึ่งร้อย มิลลิกรัม ในตัวทำละลาย หนึ่งร้อย ลูกบาศก์เซน แบ่งสาร แล้วก็มาวิเคราะห์ฟอสฟอรัสปรากฏได้ตะกอน หาคำนวณร้อยละฟอสฟอรัสในตัวอย่างผงซักฟอก เขาให้สมการมาใช่ไหม อันเนี้ยคือตะกอน ก้อนนี้คือตะกอนเหลืองใช่ปะ อันนี้คือตะกอนของเรา แล้วเราอยากรู้ว่ามันจะมีปริมาณฟอสฟอรัสเท่าไหร่ คือก้อนเนี้ย อันนี้คือตะกอนใช่ไหม เราก็เอาตะกอนยกมา บี โอ สี่ สิบสอง เอ็ม โอ โอ สาม แล้วเราอยากรู้ว่ามี P เท่าไหร่ คือมันมี P แค่ตัวเดียว โอเคป่ะ แล้วเรารู้น้ำหนักของตะกอนนี้ว่าตะกอนนี้หนัก สามสิบเจ็ดจุดห้า มิลลิกรัม หาร อันนี้อยากรู้ อันนี้อยากรู้ใช่ป่ะ P คือฟอสฟอรัส หารด้วยมวลโมเลกุลคือ สามสิบเอ็ด แล้วก็หาร อันนี้หารด้วยก้อนนี้ก็คือ หนึ่งแปดเจ็ดเจ็ด โอเคไหม มันก็จะได้ฟอสฟอรัสมาคือ มันก็จะได้ฟอสฟอรัสมาคือ ศูนย์จุดหกสอง มิลลิกรัม อันนี้ต้องใส่เป็นมิลลิกรัมไว้ เพราะอันนี้มันเป็นมิลลิกรัม โอเคไหม โอเค หลังจากนั้นเราก็รู้ว่า เราก็รู้ว่าน้ำตรงเนี้ย ไอตัวอย่างสารละลายตรงเนี้ย มันเตรียมไว้เท่าไหร่ มันเตรียมไว้ หนึ่งร้อย ใช่ไหม หนึ่งร้อยอ่ะมี ศูนย์จุดหกสอง แต่ว่ามันเอามาแค่เท่าไหร่ เอามาแค่ ยี่สิบ โอเคไหม เอามาแค่ ยี่สิบ เอง เอาใหม่นะ ผงซักฟอก ร้อย มิลลิกรัม ละลายในตัวอย่าง หนึ่งร้อย ลูกบาศก์เซน แต่มันเอาไอ้ที่ เอา เอาไอ้ที่เตรียมไว้อะแบ่งมาแค่ ยี่สิบ แล้วก็เอามาวิเคราะห์ แสดงว่า ศูนย์จุดหกสอง ตรงเนี้ยเป็นของแค่ ยี่สิบ อยากรู้เปอร์เซ็นต์ อยากรู้เปอร์เซ็นต์ก็เอา ศูนย์จุดหกสอง คูณ หนึ่งร้อย หาร ยี่สิบ ก็จะได้เป็น สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทันไหมคะ ก็คือเหมือนกับว่าถ้าเอามา ยี่สิบ นะ หนักเท่าเนี้ย แล้วถ้าเป็นร้อยล่ะ จะเท่าไหร่ เนี่ย เทียบย้อนกลับเฉยๆ โอเค ข้อต่อไป นำกรดแอซิติกมาทำปฏิกิริยากับแอลกอฮอล์ A โดยมีกรดซัลฟูริกเป็นตัวเร่ง ได้เอสเทอร์ ได้น้ำ ถ้าใช้แอลกอฮอล์เท่านี้ผลผลิตจะเป็นกี่กรัม อันนี้นะ ถ้าเขาบอกมาว่าเป็นเอสเทอร์นะ ให้เรารู้ไว้ว่าปฏิกิริยา esterification อัตราส่วนของมันจะเป็น หนึ่งต่อหนึ่ง หนึ่งต่อหนึ่ง ทั้งหมดอยู่แล้ว ดังนั้น อ่ะ อันนี้เราก็เขียนไว้ก็ได้ คาร์บอกซิลิก อันนี้เดี๋ยวเราจะไปเรียนละเอียดอีกทีในเรื่องสารอินทรีย์นะคะ สารอินทรีย์มันจะใช้กับนี่แหละเรื่อง เรื่องปริมาณสารด้วยกันเยอะนะ ได้สาร B บวกน้ำ ตรงเนี้ยคาร์บอกซิลิกกับแอลกอฮอล์รวมกันจะได้เอสเทอร์กับน้ำนะคะ แล้วเขาบอกว่าเขาใช้แอลกอฮอล์เท่าไหร่ อ่า หนูรู้อะไรบ้าง อ่ะ ตอนนี้รู้น้ำ หนึ่งจุดเก้าแปด รู้ B ว่าคือ สิบสองจุดหกเจ็ด รู้คาร์บอก เอ่อ กรดแอซิติกคือ หก ลูกบาศก์เซน คือ หก ลูกบาศก์เซน แต่เรามาใส่ตรงนี้เราต้องใส่เป็นกรัม หนูก็ต้องใช้ความหนาแน่น เอาไปแปลงคือ D เท่ากับ M ส่วน V ใช่ไหม อืม แปลง D เท่ากับ M ส่วน V D คือ หนึ่งจุดหนึ่ง M อยากรู้ V คือ หก มันก็จะได้เป็น หนึ่งจุดหนึ่ง คูณ หก ก็จะได้เป็น หกจุดหก อันนี้ใช้กฎทรงมวลเลย แสดงว่าเราก็จะรู้ว่าแอลกอฮอล์ตรงนี้ก็จะเหลือ แปดจุดหนึ่งสี่ โอเคไหม อันนี้นะ แอลกอฮอล์ก็จะเป็น แปดจุดหนึ่งสี่ หลังจากนั้น เราก็อยากรู้อะไร เราอยากรู้ว่าเอสเทอร์ B หนักกี่กรัมใช่ไหม อยากรู้ อยากรู้ว่ามันหนักกี่กรัม ก็คืออยากรู้มวลโมเลกุลของมันอะ โอเคป่ะ มันเป็นอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งอยู่แล้ว ดังนั้นตรงนี้ต้องใส่ จึงใส่ได้เลย แล้วก็ตรงนี้ของแอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์คือ สอง เก้าหก รู้ได้ไงเขาบอกมา หนูก็จะได้แล้วว่า B มวลโมเลกุลก็คือเท่าไหร่ ก็จะได้ เอ่อ จริงๆอันนี้หนูเทียบแบบเป็นเทียบธรรมดาไปเลยก็ได้นะ คือไม่ต้องคิดเลขเยอะๆ เทียบเป็นอย่างนี้ได้เลยว่า อันนี้คือ แปดจุดหนึ่งสี่ ไออีกตัวหนึ่งอ่ะมันก็จะเป็น สิบสองจุดหกเจ็ด ดังนั้นถ้าตรงเนี้ยมัน สองเก้าหก มันก็คือมากขึ้นใช่ไหม มากขึ้นเท่าไหร่ อันเนี้ยหนูก็หา เทียบเป็นอัตรายางมันก็เป็น สิบสองจุดหกเจ็ด คูณ สองเก้าหก หาร แปดจุดหนึ่งสี่ มันก็จะได้มาเป็น คำตอบคือ สี่หกสี่ ก็จะได้มาเป็นมวลโมเลกุลของเอสเทอร์ตัวนี้ นะคะ อีกรูปแบบหนึ่งของโจทย์ก็คือจะหาสัดส่วนความพอดีของสารจากการทดลองนะ ให้ปฏิกิริยามาผสมให้ตารางมา แล้วก็ถามว่าถ้าใช้สารนู่นนี่นั่นจะเกิดอะไรเท่าไหร่ อันนี้คือเราต้องระวังว่าในบางกรณีมันจะมีสารที่เกิดมากเกินพอ เวลาดูว่าสารไหนเกิดมากเกินพอ หนูก็ดูยังไง หนูดู หนูดูอันนี้เลยค่ะ ดู ดูเขาเรียกว่าอะไรนะ ดูผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้น จริงๆตรงนี้ครูขอแก้โจทย์นิดนึงได้ไหม จริงๆตรงเนี้ย อันเนี้ยเป็นหก โอเคป่ะ B ตรงนี้เป็นหกนะ ดูเลย ผลิตภัณฑ์เกิดขึ้นห้านะคะ A เกิดสอง B เอาใหม่ A ใช้สอง B ใช้หก ผลิตภัณฑ์เกิดห้า เวลาหนูดูนะ หนูจะพิจารณาว่าใคร ใครเป็นตัวที่มากเกินพอ หนูดูง่ายๆ มันตามเซนส์อยู่แล้วอะ ผลิตภัณฑ์เกิดขึ้นห้า แต่ว่าตรงเนี้ย มัน มันมีตั้งหกอะ แสดงว่าตัวเนี้ยมากเกินพออยู่แล้ว ใช่ป่ะ แสดงว่าเมื่อตัวเนี้ยมากเกินพออยู่แล้วอะ หนูก็สามารถคิดได้ว่าเราจะไม่พิจารณา B เพราะ B เนี่ยเป็นตัวที่มากเกินพอ แสดงว่าหกมากเกินพอจริงๆแล้วมันใช้แค่สามเท่านั้น เพื่อให้รวมกันกับตัวเนี้ย คือ B ถ้า B มากเกินพอแสดงว่า A เป็นตัวใช้หมด ใช่ไหม มันรวมกันมันก็เกิดเป็นห้าพอดี ดังนั้นหนูก็เอามาเขียนเป็นสมการว่า A บวก B ได้ C ใช่ไหม C เนี่ยอยากรู้ เขา เขา เขาอยากรู้อะไรบ้างนี่ เขาอยากรู้ว่าถ้าใช้ A กับ B อย่างละสามสิบกรัมจะเกิด C เท่าไหร่ อ่ะ สมมุติใช้ A สามสิบ ใช่ไหม ใช้ B สามสิบ อยากรู้ว่าเกิดเท่าไหร่ คือในตารางมันให้มาเป็นอัตราส่วนต่างๆ แต่ว่าไม่ได้บอกว่าถ้าใช้ สามสิบ ทั้งคู่จะเป็นยังไง อันดับแรกคือเราก็ต้องดูว่า A กับ B ใครเป็นตัวใช้หมด ใครเป็นตัวเหลือ โอเคป่ะ เมื่อรู้ว่าตัวไหนเป็นตัวใช้หมด ให้เอาตัวนั้นนะเป็นตัวเทียบ แสดงว่าโจทย์บอกว่าถ้าใช้ A สามสิบ B สามสิบ หนูก็หามวลโมเลกุล มวลโมเลกุลของมันคือเท่าไหร่ มวลโมเลกุลของมันคือ ไม่ใช่หารมวลโมเลกุล คือถ้ามันมีมวลโมเลกุลให้หารก็หารมวลโมเลกุล แต่ถ้ามันไม่มีก็คือหาร เอ่อ ปริมาณการใช้จริงของมันอะ จาก จากตัวอย่างสักหนึ่ง เลือกจากสักหนึ่งผลการทดลองที่เรา ที่เราดูแล้วคิดว่ามันน่าจะแบบใช้ได้ A อัตราส่วนมันคือหมายถึงว่าแบบเนี้ย อันนี้ใช้สองใช่ไหมหกมากเกินพอแสดงว่าจริงๆใช้สามแล้วก็เกิดห้าแสดงว่าอัตราส่วนเนี้ยจะเป็นในทุกๆการทดลองดังนั้นถ้าใช้ A สามสิบ หลักของมันคือ A มีสองถ้าใช้ B สามสิบ หลักของมันคือ B ใช้แค่สาม C จะเกิดห้า ทีเนี้ยเราก็ต้องมาพิจารณาว่า A กับ B ใครมากเกินพอซึ่ง B มากเกินพอใช่ไหมเมื่อ B มากเกินพอเราก็จะไม่พิจารณา B เราก็จะเหลือแค่นี้เราก็จะได้ออกมาว่าสารที่ใช้เนี่ยจริงๆแล้ว C เนี่ยก็จะเกิดห้าสิบกรัม หมายถึงว่าถ้าใช้ A สามสิบกรัม B จริงๆก็จะใช้แค่ยี่สิบกรัมแล้วก็เกิด C ห้าสิบกรัม โอเคไหมเอาใหม่นะหนึ่งดูการทดลองสองพิจารณาตัวไหนหมดตัวไหนเหลือโดยดูจากผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นถ้าผลิตภัณฑ์ของ A หรือ B ตัวไหนก็ตามมี มีค่าที่ให้มาเกินผลิตภัณฑ์แสดงว่าตัวนั้นเป็นตัวเหลือแล้วหนูก็ดูว่าจริงๆแล้วมันต้องใช้เท่าไหร่ในการทดลองจริงๆแล้วก็เอาอันนั้นน่ะมาคิด มาคิดในในการทดลอง นะคะ โอเค ข้อต่อไป ข้อต่อไปตรงนี้ อันนี้เดี๋ยวให้ลองทำเอง ให้ลองทำเอง สามสี่ ข้อที่เหลือแล้วเดี๋ยว ครูเฉลยเลยนะ โอเคอันนี้หนูอาจจะหยุดไว้ก่อนก็ได้แล้วก็ลองทำเองนะคะ แล้วเดี๋ยวครูมาเฉลยอีกคลิปหนึ่งเนาะ